ก็นั่งสบายแหละนะสี่ประตูสักอย่างนะ headroom เหลือเยอะ space ของ legroom ก็เหลือเยอะนะครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย ขับดีด้วยนะครับคันนี้ ไม่มีเสียงดังเลยช่วงล่างยางก็เงียบๆนะครับ
แล้วใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน กดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เอาให้ถึงแสน sub ไปเลย
สวัสดีครับทุกคนบอกได้เลยนะว่าคลิปนี้โคตรดี ตัวนี้เป็น TOYOTA REVO ROCCO สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า วิ่งโคตรน้อยเพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูทุก detail และรายละเอียดของมันกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ คิว อาร์ Code ไลน์ตรงนี้นะครับ ใครสนใจอยากจะโทรหรือว่าอยากจะ add ไลน์มาก็จัดไฟได้ตามสบายไปเดี๋ยวเรามาดูทุก detail ของมันกัน นี่แน่นอนครับ คันนี้เป็น REVO ROCCO ปี สองพันสิบเก้า ยังไม่ Minor Change ไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ grille กันชนหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น REVO ROCCO สีดำๆแบบนี้หล่อๆ แน่นอนครับ ในเมื่อเขาเป็น REVO ROCCO แตกต่างจาก REVO PRERUNNER ธรรมดาอย่างไร คิ้วมีมาให้ด้วยยางนะครับ ยางเนี่ยเป็น All Terrain นะครับ นี่ เอ ที แบบนี้ของ Dunlop นะครับ ล้อก็จะเป็นแบบนี้เลย ยางก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นี่เป็นไงไซส์ใช้ซีรีส์ยางเนี่ยเป็นซีรีส์ยอดฮิตเลยนะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่มีบันไดสีดำมาให้ มือจับก็จะเป็นสีดำแบบนี้ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมีมาให้ มี blind spot ไหม ไม่มีนะครับ โอ้โห รถคันนี้สวย กริปเลยนะครับ แผงข้างสวยงามมาก นี่ ดูเม็ดอาร์คอยู่ครบ เรียงตัวสวยเลยนะครับ แล้วสีนี้บอกได้เลยว่าหายากมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่สีขาวสีดำ ใครหาสีนี้อยู่ ผมบอกได้เลยว่า rare จะจัดนะครับ สีนี้หายากนะครับ แล้วราคาเนี่ย เอาง่ายๆว่าผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้นเองคันนี้นะ ผ่อนหมื่นนิดๆ นี่ สวยงามปะล่ะ กริปปะล่ะ เออโอ้สวยเลย เดิมๆครับ คันนี้รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน นี่เม็ดอาร์คเป็นเอกลักษณ์มากเลยของโตโยต้า แล้วอย่างหนึ่งของ REVO ROCCO นะครับ ที่เขามีมาให้ก็คือนี่ roll bar ด้านหลังแล้วก็สติกเกอร์ ROCCO แบบนี้นะครับ ก็จะสวยๆ จะดูดุๆดันๆหน่อย ก็เทียบเท่ากับตัวพิเศษอย่าง Ford Wildtrak Nissan Navara Black Edition อะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวไอไฟเบรกตัวที่สามมาให้นะครับเอ่อกล้องถอยอยู่ไหน กล้องถอยอยู่ตรงนี้ นี่ไฟท้าย กันชนท้ายเข้ารูปนะครับของ REVO Hilux โดยเฉพาะเลย นี่เปิดมาปุ๊บ ก็จะเป็นแม็ก liner นะครับของ Toyota ที่เขาแถมมาให้จากโรงงาน โอ้สวยคันนี้เท่สีสวยมากเลย เอ้ มา มาดูกัน นี่เม็ดอาร์คขอแกะหน่อย สวยนะ กริบเลย นี่ เดิมๆครับคันนี้ไม่มีโดนชน มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดิ เบาะไฟฟ้า นี่ ดูดิเป็นไงสวยปะล่ะ สวยงามกริบเลย ไป เดี๋ยวเราไปดูใต้ฝาโปร่งของ Toyota Revo Rocco คันนี้กันดีกว่านะจ๊ะว่าจะสวยงามแค่ไหนมีขยับน็อตฝาโปร่งมาบ้างหรือเปล่าครับไป เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝาโปร่งของ Toyota Revo Rocco คันนี้ดีกว่า ไป โอ้โห ฝาโปร่งนี่ก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแหละจริงๆก็เป็นแทบทุกคันนะสำหรับรถกระบะนะครับ แผ่นเพลทนี่ตรงนี้มกอยู่ครบแผ่นเพลทอยู่ครบนะครับรถไม่มีโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน็อตฝาโปร่งไม่ขยับเลยนี่เดิมๆนะจากโรงงานดูน็อตฝาโปร่งกริปมากสวยมาก ยังไง โอ้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับก็จะ จริงๆอ่ะ สองจุดสี่ ผมว่าเหลือๆแล้วนะ นี่เป็นไงสวยมากกริป ไปเดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้ดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูชุ interior ของ Revo Rocco คันนี้ดีกว่านะครับวิ่งเพียงแค่เอ่อ หกหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรถือว่าวิ่งน้อยพอสมควรเลยนะรถปีนี้วิ่งขนาดนี้นะครับโอ้โหวิ่งโคตรน้อยเลยนี่เห็นปะ หน้าปัดเรือนไมล์ค่อนข้างสวยนะครับแล้วมีหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงกลางเนี่ยเป็นแบบสีนะ เออเป็นแอนิเมชันด้วยนะครับจะมีรูปรถแบบนี้นะครับนี่ ก็บ่งบอกค่าสถานะต่างๆเนี่ยได้ละเอียดครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Revo นะ นี่ สิบ กิโลเมตรนี่ต่อลิตรนะครับสิบแปด กิโลเมตรต่อจุดสองกิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ประมาณนี้ ก็ราวๆว่าสิบสองกิโลเมตรต่อลิตรแต่ทุกคน นี่ พวงมาลัยสวยงามมากกริบเลย ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ อืม ก็กระจก ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะ ตรงนี้แดชบอร์ดด้านบนเป็น hard นะครับไม่ใช่ soft touch นะ hard เลยแข็งๆปักๆเลย อ่า นี่ โอ้รถเต็นท์นี้เป็นอะไรไม่เปลี่ยนไม่ตั้งนาฬิกากันเลยนะครับนี่ตั้งนาฬิกาก็ตั้งง่ายๆนะครับของ Rocco Revo ก็ตั้งประมาณนี้นะครับ นี่หน้าจอตัวนี้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นหน้าจอ Android นะ สิบ นิ้วนะครับก็จะมี Google Map Google Chrome นะครับ Google อ่า Play Store แล้วก็ YouTube นะครับตัวนี้ตัดติดกล้องถอยมาให้ด้วยเรียบร้อย แต่ของเดิมก็มีกล้องถอยอยู่แล้ว แต่ตัวนี้หน้าจอตัวนี้ดีขึ้นใหม่ขึ้นนะครับ ทันสมัยมากขึ้น ให้เข้ากับการใช้งานในยุคปัจจุบันมากขึ้นนั่นเองนะครับ ด้านล่างก็แอร์ปรับเป็นอุณหภูมินะ ไม่ใช่ dual zone นะ ปรับเป็นเป็นอุณหภูมิได้นะครับ ไม่ไม่ได้แยกซ้ายขวา ถัดลงมานี่ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี เอ หนึ่ง จุด แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่ง จุด เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ชิ้นนี้นะ ผมจะต้องไปเบิกใหม่นะครับ เพราะว่าเหมือนเจ้าของเก่าเขาใส่พวก น่าจะใส่ปีมานะครับ ก็คือตัวปุ่มปรับเสียงนั่นเอง น่าจะใส่ปีมานั่นเอง เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวทำใหม่ให้หมด นะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำสองช่องนะครับ โหมด Eco โหมด Power นะครับ มีโหมด แล้วก็เกียร์เนี่ยมี พี อาร์ เอ็น ดี แล้วก็มี S ขึ้นเขาลงเขาใช้ตัวนี้บวกลบเกียร์ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนั่นเอง ที่พักแขนเป็น soft touch นะครับ เปิดมาปุ๊บ มีช่อง อ่าปลั๊กไฟ อันนี้คือปลั๊กไฟเลยนะเนี่ย อันนี้เห็นไหม เนี่ยคือคือมันคือปลั๊กไฟเลยนะ นี่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีมาให้ เดี๋ยวดูซิตรงนี้เปิดได้ไหมอ่า ตรงนี้เปิดได้ด้วยนะครับ ก็จะมีช่อง เก็บของนะ เปิดแอร์ได้นะครับ จริงๆก็อาจจะเป็นตู้เย็นเล็กๆ ตู้หนึ่งได้เลย นะครับ แล้วก็นี่ที่เก็บเอกสารต่างๆ มี book service มีอะไรเนี่ยอยู่ครบเลย เบาะ ข้างคนขับค่อนข้างจะใหม่นะครับ กริบเลยแทบไม่มีคนนั่ง อย่างว่านะครับมันเป็นมันเป็น ความใหม่ของรถวิ่งประมาณ หกหมื่น กิโลอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ นี่ที่ใส่แว่นหูหลังคาดำดูแลค่อนข้างง่ายนะครับ ดูแลรักษาง่ายเลยหลังคาดำไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันครับ เอาละครับทุกคนผมก็อยู่ในผู้โดยสารตอนหลังของ REVO ROCCO คันนี้แล้วนะครับ ก็นั่งสบายแหละนะสี่ประตูสักอย่างนะ Headroom เหลือเยอะ space ของ Legroom ก็เหลือเยอะนะครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย อันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย มีที่ห้อยของด้วยนะสองฝั่งนะ ซ้ายขวานะ ห้อยได้ประมาณ สี่ กิโลกรัม ที่พักแขนมีมาให้ มีที่วางแก้วน้ำมาให้ ไม่ใช้ที่พักแขน มีคนนั่งก็จะมีหมอนรองคอมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้แขวน ของได้อีก เออ นั่งสบายด้วยนะ กระจกบานก็ใหญ่ ใช้ได้แล้วดูบอร์ดอีกสวยงามกริบเลย ใครหา Rocco สีนี้อยู่นะครับ คันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะ วิ่งน้อยด้วยนะครับ ทุก detail ต่างๆ ใหม่เลย ไป เดี๋ยวเราไปลอง test drive คันนี้ดูดีกว่านะครับ ว่าช่วงล่างจะมีเสียง มีอะไรที่ต้องแก้ไขกันบ้างหรือเปล่าครับไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง test drive Rocco คันนี้ดีกว่านะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะช่วงล่างก็นุ่มๆนะ โหแต่เรื่องพวงมาลัยหนักนี่ต้องยอมให้ Toyota เขาจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Revo เอ่อ Fortuner นะครับโอ้โหพวงมาลัยหนักนี่เป็นเอกลักษณ์เลย อืมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ โอ้พวงมาลัยหนักจริง คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ โอ้ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน อ๋อ สิบแปดจุดสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโล ก็ราวๆ สิบสอง สิบสาม กิโลต่อลิตรนะครับ ประมาณนี้ นะโอ้ยแต่ช่วงล่าง firm นี่ช่วงล่าง firm ใช้ได้ แต่จะมีดิ้นๆหน่อยนะครับเพราะช่วงล่างคันนี้น่าจะ standard เลยนะครับก็จะมีแบบดิ้นๆนิดนึงเวลาโยกเลนเร็วๆนะครับไม่มีกันโคลงนั่นเองไม่มีกันโคลงหน้ากันโคลงหลังมันก็จะมีแบบอาการดิ้นหน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของรถ standard นะครับแต่ถ้าใครอยากหนึบเหมือนคันขาวที่ผมเคยรีวิวไว้เมื่อคลิปก่อน ก็จะต้องไปทำกันโคลงหน้ากันโคลงหลังนะครับ เออ ก็จะดีขึ้นตัวนั้น แต่อัตราเร่งเนี่ยของ Toyota เนี่ยบอกเลยเลยว่าสุดดูดิ สองจุดสี่ โอ้โห เหลือๆขับดีด้วยนะครับคันนี้ ไม่มีเสียงดังเลยช่วงล่างยางก็เงียบๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของคันนี้กันดูดีกว่านะครับว่า มันจะต้องทำอะไรตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับแต่ดูแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอ่ะ สวยๆเลยไป มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างรีโวคันนี้ดีกว่า โอ้โช้คสวย ไม่มีแตกไม่มีซึม อืมกริบเลยวะ ชัสซีเดิมๆนะครับเนี่ย นี่ เป็นไง บูชปีกนกเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ ไอ้ลูกหมากกันโคลงโช้คหน้าเดิมๆนะครับยางหุ้มเพลายางหุ้มแหลกก็ไม่มีอะไร อ่า เป็นไงกริบๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าว่าจะขายเท่าไหร่เอาละทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของ Toyota Revo Hilux Revo สองจุดสี่ G Rocco คันนี้เป็นตัว Double Cab นะครับตัวนี้ สองจุดสี่ แน่นอนครับเพราะเขาจะเป็นตัวขับสองนั่นเองถ้าจะเป็น สองจุดแปด เนี่ยก็จะ เขาก็จะมีขับสี่นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวขับสองราคาเท่าไหร่ก่อนที่เราจะไปดูราคาการเบอร์โทรด้านล่างนี้และ คิว อาร์ Code ไลน์ผมตรงนี้ได้เลยราคาก็ตามนี้ได้เลยนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถวิ่งเพียงแค่ หกหมื่น กว่ากิโลตัวนี้ rate การผ่อนก็ สองจุด ห้าเก้า สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า หก ปีและ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า นะครับคันนี้ก็ผ่อนยาวๆเนี่ย สองจุดเก้าเก้า ดอกเบี้ยสอง อ่า แปดสิบสี่ งวดใช่ไหม สองจุดเก้าเก้า โอ้โหผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองอ่ะผ่อนถูกมากนะครับสำหรับได้ Rocco คันนี้ไปใช้ใครเงินเดือนประมาณ สองหมื่นสองพัน บาทเข้าเป็นเจ้าของ Rocco คันนี้ได้แล้วแล้วใครที่ซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ตามแต่นะครับ ก็ผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านส่งรถฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกทั้งหมดเลยอ่าตัวนี้ซื้อเงินสดมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นจะอยู่จังหวัดเอ่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือหรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่ผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ทั้งหมดถ้าผ่านแล้วผมเอารถสไลด์วิ่งไปส่งให้ที่บ้านเลยฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับถ้าเกิดสามร้อยหนึ่งกิโลเมตรถัดไปผมคิดกิโลเมตรละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นแล้วคันนี้มี warranty หลังการขายหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลด้วยสำหรับศูนย์โตโยต้าเลยนะมีปัญหาเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันและใครที่สนใจ TOYOTA REVO ROCCO คันนี้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า แล้วใครอยากดูรถรุ่นอื่นเข้ามาเพจนี้ผมได้เลยนี่ก็พิมพ์ว่าพูดไปเรื่อยใน Facebook ก็จะขึ้นแล้วฝากกดติดตามเพจผมด้วยแล้วกันนะครับก็จะมีรถทุกคันของในสต็อกของ Big Car เลยทั้งหมดนะอ่ะฝากไว้ด้วยกันสำหรับคันนี้ใครที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณด้วยนะครับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.